สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศ อยู่ในที่หิมะกำลังตกเลยนะคะ อากาศอยู่ที่ 1 องศานะคะ ใครที่ขึ้นมาในประเทศญี่ปุ่นก็ เตรียมเสื้อหนาวเสื้อกันฝนกันหิมะให้ดีนะคะ โอกาส ในรอบ 54 ปีเลยนะคะ ที่เดือน 11 หิมะจะร่วงนะคะ ปกติจะร่วงเดือน 12 นะคะ หรือไม่เดือน 1 ก็เดือน 2 แต่ปีนี้ อากาศ เปลี่ยนแปลงมากเลยนะคะ ก็ มีการ หิมะร่วงมาเร็วผิดปกตินะคะ ก็ยังไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ ยังพอจะเดินได้นะคะ ฉันก็ถ่ายให้ดู นิดเดียวนะคะ ก็ ให้นักท่องเที่ยว ระวังตัวกันนะคะ หนาวมากเลยนะคะ หนาว ขอร้องไม่ให้ร่วงเถอะ ถ้าใครออกมาในสภาพที่ว่าไม่นั่นเท่าไหร่ก็พยายามหน่อยนะคะ หนาวมากเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ